นายกรัฐมนตรีไทยและสปป.ลาวเห็นพ้องเสริมสร้างความร่วมมือรอบด้าน ความมั่นคง การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ยาเสพติดและการค้ามนุษย์
ในระหว่างการเยือนสปป.ลาวอย่างเป็นทางการ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี และนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวหารือข้อราชการแบบเต็มคณะ โดยยืนยันเจตนารมณ์ร่วมในการเสริมสร้างความร่วมมือรอบด้าน โดยเฉพาะด้านความมั่นคง การป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ ปัญหายาเสพติด การฉ้อโกงออนไลน์ และการค้ามนุษย์ ไทยพร้อมสนับสนุนงบประมาณและการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ เพื่อยกระดับประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ลาว นอกจากนี้ทั้งสองประเทศเห็นพ้องให้ร่วมมือแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดน และบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในแม่น้ำโขงอย่างยั่งยืน ภายใต้ยุทธศาสตร์ Clear Sky Strategy ในด้านเศรษฐกิจการค้าและการคมนาคม นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศ เห็นพ้องส่งเสริมการค้าชายแดน การลงทุนและเครือข่ายผู้ประกอบการ SME เพื่อผลักดันมูลค่าการค้าระหว่างกันให้ถึง 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี 2027 พร้อมทั้งเร่งรัดความคืบหน้าโครงการคมนาคมสำคัญ อาทิ การเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 5 บึงกาฬบอลิคำไซ ในเดือนธันวาคมนี้ การปรับปรุงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 และการพัฒนาเส้นทางโลจิสติกส์เชื่อมโยงภูมิภาค รวมถึงความร่วมมือด้านพลังงานและอุตสาหกรรมสีเขียว เพื่อส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าร่วมกันจากพลังงานแสงอาทิตย์ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศได้ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกความเข้าใจ ระหว่างธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยหรือ Exim Bank และธนาคารส่งเสริมกสิกรรมแห่งสปป.ลาว พร้อมส่งมอบความช่วยเหลือแก่สปป.ลาวใน 4 ด้าน ได้แก่ การสนับสนุนทางการเงินเพื่อสกัดกั้นสารตั้งต้นยาเสพติด การมอบเซรุ่มแก้พิษงู อุปกรณ์ฝึกอาชีพแรงงาน และการพัฒนาระบบประปาระยะที่ 2 ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะมีกำหนดเข้าเยี่ยมคารวะประธานประเทศสปป.ลาว และพบปะภาคเอกชนไทยในช่วงบ่าย เพื่อแลกเปลี่ยนแนวทางส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศในอนาคต ชวิสา ประทุมมา รายงานจากสปป.ลาว